ค่ะ แม่มาพี้ แม่มาไลฟ์สดนำข่อยแด่ อย่าได้นะคะ มื้ออื่นบ่เฮอโลด อยู่พี้กะอุ่นคือกัน ให้อีพ่อดีกว่า
ข้อยเจ็บแอวนี่ ให้ต้นกล้าเย็บเพื่อกำลังมาลำละ
มานั่งเล่นซื่อๆ เซฟ เซฟ
เฮ็ดไปแล้ว
โทรหาแม่ดู
โทรหาไอ้เผลออีก
คุยเล่นนำนี่นะ
มันให้อาศัยเนี่ย
ผ้านี่นะเย็นแม่เอ้ย ผ้านี่นะเย็น
เจ้ากระโปงเทิงนะเย็น
สบายดีหนึ่งคน
มีแต่มี
อันที่โทรกูเดว่าภูมิมึงปาไว้ไหนหรอ
ฝนจะไม่หนาวบ่ลูก แม่พวกก็หนาว แต่ก็อยู่ห้องหมอแล้วสั่นดึดๆ ขนาดห้องนุ่งเสื้อกะ ขนาดจน อันนี้ขนาดนี้ขนาดร่องกะ
หนาวคือกันนั่นแหละ
ไม่ได้เคยเสื้อร่องนอนก็ยังเสื้อร่องนอนขนาด
นี่เหรอ
เฮาก็เย็น มันออกไปเนาะนะ เย็บกะโหลนะ ปื๊ดโตเวลาเยไปเยี่ยวนะ
คัดหัวข้าวนี่ขนาดจนมันคือผลเบิ่งนี่นะ
บีบก็เจ็บนะ เห็นไหม
ตรงไหน เบิ่ง นี่เหรอ
นี่นะมันคือนั่นนี่นะ นี่ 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 ต้นกล้าเย็บเพิ่นล้าน 3 บาท ไม่เคยเสื้อร่องนอน เสื้อเสียก็คืนนี่
บ่ค่อยมีคนเบิ่งเลย ช่วงนี้เป็นหยังวะ มันหนาววะเนาะ
มันหนาว
ทางพุ้นก็หนาวสะบ่ อยู่ไทยก็หนาวสะบ่
อุ้มโง่นะสิเด้อ เห็นบ่
อีแม่จะเบิ่งบ่ ยังทันได้ลงได้ เฮาตัดคลิปแล้ว มาแล้ว อีแม่แล้ว อีแม่ก็เห็นแล้วมาแล้วนะ
อ่ะ เบิ่ง อันเฮ็ดให้เบิ่ง แม่เบิ่งดูสิเด้อฮะ
เอา
แม่อุ้มโง่นะเบิ่ง
เฮาไลฟ์สดอยู่
เออ
สบายดีสองคน ทักทายสบายดีแม่ สบายดีแม่แม่ อย่าหยิกคิ้วนะ
บ่ได้แคบมา มันโถแคบมา
เป็นหวัดก็ไข้แน่นะ โยคนได้หลายๆ หลายๆ ปานนั้นก็บ่ได้แล้วเนาะแม่เนาะ แม่พรเฮาไปสู้คดีเอาบ่ไป อันนี้เอาเนาะ เราเอาเนาะ
จะเข้ามาฮอดแล้วบ่เนาะ ยังบ่ทันฮอด
ยังโกรธยังพี่เลยอยู่นะ โกรธคักโกรธแน่อีหลีเนาะ เจ็บ แต่ก็เข้าใจเขาอยู่ แต่แบบกะ กูหันได้สามล้อลงหันได้พุ่ม
ต้องพิมพ์เหรอ
ผมไม่ได้ซื้อไปกี่
เฮาได้สามล้อลงหันนะแม่เนาะ <laughs> เบิดเท่าไหร่เฮาแต่ตอนนั้นนะ
หมดล้านสาม
อะไรอีก
เฮาผู้เดียวได้
เออ แล้วห้องหมอนี่ก็หมดแสนแปด ไปโกดไปหั่นไปนี่ซื้อยาที่ยาพอดีหมดล้านปลาย
เออ ยกกระดูกแตะ เพราะมันจะบ่ดีเลยเนาะ
ฮะ ฮะ
กระดูกมันแตะ
อีปุ่มนี่ไม่มักโซ่ส่งขายาวเนาะ
สบายดีทุกคน วันนี้ฝนมาก ผมว้าวุ่นเลย <laughs> กินบ่แม่ โออิชินี่ ออกไปนี้ก็หนาว ได้กลับคืนมานะ
นุ่งเสื้อแขนยาว
นุ่งแล้วก็ยังสินุ่ง
ไปทิ่มที่ใดซื้อได้ เงินแม่ยังเท่าเดิม
อย่าเฮ็ดพี่เหรอ
แล้วนับเบิ่ง
อะไรดีเนาะ
มื้อจะเอาเงินบาทมาให้เฮาบ่
เออ คันมันยัง
คันก็เงินกีบก็ได้ คันเพิ่นบ่ยังได้ซะ เพิ่นจ่ายเขาเบิดได้ซะ เพิ่นก็ติดหนี้เฮาก่อน
มันก็ไปหายืมเพิ่นเอา เฮ้ย มันทันได้มีเฮ้อว่า ตัวก็มีซื้อกิน
ไว้ก่อน
เงินหลายแท้ๆ อันนี้นั่นนะ มาเฮอหมูจับอีก หมูเด้ง หนูมาไลฟ์สดไม่มีคนดูเลยอ่ะ ขอกำลังใจหน่อยสิ ไม่มีกำลังใจหลายวันแล้วนะ โดเนทให้ด้วย ขอบคุณค่ะ น่ารัก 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 Yes.
เราต้องเปิด
เราต้องทำเงินให้ถึง 100 เหรียญภายใน เอ้ย ก่อนวันที่ 21 ไม่งั้นถ้าไม่ถึงเราแย่แน่ๆ เลย ขอบคุณนะคะ
เห็นไหม เห็นไหม
พี่ตะวันใช่ไหม อุ้ย วันนี้ แม่น แล้วทำไมถึงมีจุดๆๆ มังกร 31 ล่ะ ก็เข้าใจผิดละสิ
แป๊บนึง ให้มันนี่ก่อน
ทำไมคุณทำหน้าแบบนั้นน่ะ คุณหนาวเหรอ
พูดนะเลย หนาวอยู่ดิ
ไม่ ถามว่าคุณทำไมทำหน้าอย่างนั้น คุณหนาวติ
หนาว หนาว หนาว
เดือนมกรา วันเกิด
คุณยายหนาวบ่ อากาศเย็น
เปิดทั้งแข็งเลยเหรอ
สวัสดีครับ สาวสวย สายฝน สวัสดีค่ะ ทักทายนะคะ รู้แหละ เรียกพี่ตะวัน
จบเหรอ
แก้วดีกว่า ติดมาตั้งนานละ อ๋อ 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 ติดผมพุ่ม <laughs> มึงก็ติดคือกูบ่ โอ้ โอ้ เจ็บ เจ็บ เจ็บ
ตัวเองติด
เออ เอา เฮ็ดแนวใดซะ มันเจ็บเนาะ ทักทายค่ะ ทักทายเด้อ สบายดีแม่เฒ่า หนาวบ่ หนาวบ่ หนาวมาก
แม่ยายหนาว
<laughs> ยังปวดไม่หายหรือเปล่า ไม่หายเลย เป็นไข้หวัดนะเนี่ย แต่ว่าไม่ชอบกินยา เพราะว่ามันไม่แซ่บเลย รู้ว่ายาไม่แซ่บ แต่ว่าเราไม่ชอบกินยา อย่างอื่นกินได้ ร้านหนาวบ่ หนาวมากๆ หนาวนิดนึง เพราะว่าใส่ขาสั้น ใส่แขนสั้น เป็นหยัง
เป็นเพราะหนาว ไปห้องไปนอนนะเฒ่านะ แล้วเฒ่า
อืม
ผมเรา
อีมันก็คุยกับแฟนมันสิ
กับเกมเนาะ
เกม <laughs> กูมันเวทถามมึงว่า คนไทยบ่วะ คนไทยบ่ กูว่าก็มึงเด้ มึงว่าภาษาไทยกับกูบ่ มันก็
คุยกับแฟน
กูก็เลยว่าใช่
ยาก
ใช่ แม่ ให้คุณแม่ต้องดูแล ดูแลใคร แหละ จะกินได้ยังไง อยู่มาไกลๆ นะ
บลูทูธไง
บ่สบายติหมูเด้ง ใช่แล้ว ไม่สบาย ปวดหัว ตัวร้อน เป็นไข้ เหนื่อย
ฝน อยู่นี่เขาโอนกรุงไทยบ่ มีบ่อยู่ที่ไทย มันมีแต่กสิกรกับกรุงเทพฯ
กรุงไทยเขาบ่ค่อยมี แต่ว่าส่วนหลายกรุงไทยเขาสิเฮ็ดอยู่ คนไทยเขาสิเปิดอยู่พุ้นแบบไว้รับเงินเดือนไว้หยังหั้นนะ ส่วนหลายนะ กรุงไทยส่วนหลายเขาเอาไว้รับเงินเดือน
อ๋อ
อยู่พี้นะ อยู่ลาวเขาส่วนหลายเขาใช้กสิกรกับกรุงเทพฯบ่ กับอีหยังอยู่วะ ลืมละ
ใช่ ใช่ ไปไหนนะ
เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลนะคะ พ่อรถชน
ฮะ
รถชนกัน ให้ป๊า มีแฟนยังครับ ยัง ยังบ่มี
เอาไปทำอะไรน่ะ ตัวไหน
ใช่ไหม คือสนิทกันได้ 3 ปีเลยหั้นนะ
เอาตัวไหนนะ ตัวรูปหนูเหรอ
หายใจฟืดเด้ อุ้ย เรามีหงส์ไทย แต่ว่าที่ไทยเขาไม่ใช้กันแล้วใช่ไหม ที่ลาวยังใช้อยู่ ไม่เป็นไร ปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยแต่ก็เราต้องมีความสุขไว้ก่อน
แล้ว
สวัสดีน้องสาย น้องฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆ นะคะ
ฮะ
หยัง แชร์จอบ่เป็นบ่ อายุเท่าไหร่ครับ อยู่ที่ไหนครับ อายุ 18 ค่ะ อยู่ที่ลาวค่ะ สบายดีเสี่ยดุ๊ก
ไม่ แต่ชอบเปิดประหยัดแบต เพราะว่าแบตมันลงไว
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีอุดหนุนผ้าหนูด้วย ผู้ใดอยากอุดหนุนช่วยอุดหนุนช่วยหน่อยนะ
แล้วแบตมันลงไวอ่ะ
พร้อมส่งครับ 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 <sighs> สั่งปุ๊บ พรุ่งนี้ส่งปั๊บเลย
อย่าดูอย่างนั้นสิ
ดูเฉยๆ บ่ได้เว้าหยังเด้
โอ้ย เย็น น้ำมัน
ผิดหวังว่ะ ผิดหวังว่ะมื้อเนี้ย กับหมูพะโล้นะ
นี่นะ แก้มือ
สู้ต่อไป รัก
ฮะ
สู้ต่อไป
เปล่า เพื่อนไลฟ์สด
เจ้ากินข้าวแล้วบ่ หมูเด้ง กินแล้ว กินกับหมูพะโล้ แต่ว่าผิดหวังมากๆ เลย เพราะว่ากำลังทำเสร็จใช่ไหม แล้วก็จะเอาลงไปตุ๋น เอาหมูลง
ยูทูบเบอร์นะ น่าจะยูทูบเล็ก
เอาหมู ไข่ เอาหมูลงไปต้ม แล้วทีนี้ก็พ่อโดนรถชน แล้วเขาก็โทรมาพอดี ก็เลยไปโรงพยาบาลใกล้ๆ นี้ ให้พี่ดูหม้อไว้รอ เขาคิดว่ามันสุกแล้ว เขาก็เลยเอาออก พอเรากลับมา เราต้องรีบไปกินข้าว มีคนอื่นเปลี่ยนใช่ไหม แล้วทีนี้กลับมาเห็นหม้อแล้วเราก็กิน กินกับเพื่อน แล้วมันก็ไหม้ มันไม่ค่อยเปื่อยเลย มันไม่เหมือนหมูเด้ง หมูเด้งเลย
<laughs>
<laughs> นั่นแหละฮิปโปนั่นแหละ เห็นยังตัวกะ
จะกินให้โปรเลยเหรอ
คือได้สุดงามแต่เฮ้ย เพื่อซื้อนะ
หมาหนูก็ซื้อหมูเด้งนะ
งามแท้วะ <laughs> หลานสาว
หมูเด้ง
ลูกสายฝนเอง เป็นบ่ลูกไอ้พล <laughs> กินแล้วบอลอันนั้นนะ เขานะไอ้พลเห็ดนะ แซ่บบ่ เจ้าต้องต้มหมูให้เปื่อยก่อนจั่งเอาไปเฮ็ดพะโล้
มันบอกด้วยเหรอว่าพี่ถึงไหน
ก็เขาบอกว่าอย่างนั้นอ่ะ แต่ตอนนั้นทำก็อร่อยนะ แต่ว่า
มันบอกด้วยเหรอว่าพี่ถึงไหน
มันรีบไงสถานการณ์รีบก็เลยให้เขาทำเลย เอิ้นพ่อสิลูกว่าซั่น
อ๋อ
โอ้ยหายใจฝืดเด้
ไม่ได้ค่อยได้ดูหรอกถ้ามันไม่เตือนมา
ทำไมคนดูน้อยจังเลยปิดไลฟ์ซะบ่นี้เดี๋ยวค่อย
อ๋อ
เดี๋ยวถึง30 นาทีก่อนค่อยปิดไลฟ์
โอเคโอเคโอเค
โอเคไหม
ไม่กล้าไปไหนละ จะทิ้งโทรศัพท์ไว้ที่บ้านแล้วจะไปไหน
เอ่อ
ทำไมจะเป็นงั้นน่ะหลอกกันด้วยหลอกกันนี่
มันมีฟิลเตอร์ด้วยนะในนี้
ไม่บอกกัน หลอกกัน
มีฟิลเตอร์อะไรอันนั้นเนี่ย
ไม่น่าเชื่อเลย
ปิดไลฟ์นะพี่ๆนะ ไม่มีคนดูเลยอ่ะ โอ้ยถึง30นาทีก่อน
หลอกทุกตรง หลอกกันอีกแล้ว
หน้าชัดเจนมาก <laughs> เป็นยังไงน่ากลัวเหรอคะ ฮ่าฮ่าแสดงว่ามีคนคิดถึง
ทุกตรง
อะไรเหรอ
ไม่มีอะไร
โอ้พวกเธอสนิทกันขนาดนี้แล้วเหรอ
ไม่เอา
คุยกันทุกเรื่องเลย
เรื่องอะไร
คอกันทุกอันนี้เลย ไม่มีเขินไม่มีสะดุดเหมือนรู้จักกันมา3 ปีแล้ว
แต่ใครที่รู้จักกันแค่วันนี้
อะไรวะ อุ้ยสวัสดี10คนเด้อสวัสดี10คนเด้อ
เอาพอดีว่าใจง่ายฝนก็เลยสนิทกันไว
เหรอ โอเค
ใช่ YouTube อะจะดูไหม เนี่ย ไม่ต้องดูมันหรอก ไม่ต้องดูมันหรอก
ใช่ไม่ต้องดู เมื่อยดิ
เพลงอะไร
ช่องใครนะ
สองเรา แต่เพลงเราดังก็เพลงไอ้เมฆ
ยังไม่ทันได้ลงสวัสดียังไม่ทันได้อัดซ้ำ ไม่ต้องพูดให้ฟังมัน
เพลงอะไรอ่ะบอกชื่อมา บอกชื่อมา
ดมอะไร ชาชัยว่า เป็กดม ยาดม
ลงมากี่ปีแล้ว
พี่ๆงั้นหนูปิดไลฟ์ก่อนนะ
อ้าว คงไม่
ไม่ค่อยมีคนดูเลย แล้วก็ไม่สบายด้วย
คงฟังไม่เข้าใจอ่ะ
ไปแล้วนะ
เพลงสำหรับคนแก่
รักนะจุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ใหม่ได้ไหม
จบยังจบยังจบยัง
จริงๆไลฟ์ไปรอบก่อนตอน5 โมง 5 โมงจะ6 โมง แล้วก็ปิดไลฟ์
เอาชื่อเพลงมาก็ได้
เพราะว่ามีธุระ ต้องโทรหาคนนู้นคนนี้ เพราะว่าต้องเคลียร์เรื่องในโรงพยาบาล
ถ้าไปไม่เห็นก็แสดงว่าเพลงพี่ไม่ดังสิ
บ๊ายบายนะคะ คิดถึงทุกคนเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ พี่ๆ บ๊ายบาย